บายดีพี่น้องบัดสุขสุคนมาพบกับเฮาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดเฟืองพี่น้องกับหลานสาว
สบายดีพี่น้อง
ตอนเช้าๆพี่น้อง นี่พี่น้องเห็ดเฟืองเกิดเองพี่น้อง นี่พี่น้องอุ้ย กองเฟืองแบบว่าเฮาเอาไว้นะพี่น้องมันเน่าแล้วมันก็เกิดเองเฮาบ่ได้เอาเสื้ออิหยังมาใส่ได้พี่น้องคือมันเกิดเองจริงเลยพี่น้อง นี่นะจูมจูมใหญ่ๆพี่น้องอุ้ย ที่ใช่
ต้นนายแห่งใหญ่
บ่ อ่ะให้ร้านสาวตัดเลย เก็บเลยสปินเห็ดบ่เป็นได้พี่สปินนะ เวลามันก็สิเกิดขึ้นมาอีก อืม
งามงาม
กองเฟืองล้างบ้านพี่น้อง อืม ดอกนี้นะคะอลิตูมตูม ได้กินสุปีได้พี่น้องเอ้ย คือไปเขาเอาเฟืองไว้แล้วมันพ้นตกมาใส่แล้วมันก็เน่านะพี่น้อง คือเราบ่ต้องไปเอาอัน เสือเฮ็ดเสือหยังมาใส่เลย มันเกิดของมันเองนะพี่น้องเอ้ย เกิดของมันเองตามธรรมชาติ ไปจีบไปจีตามแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ หอมห่อยๆดอกงามเลยพี่น้องเอ้ยเกิดเอง อีกหน่อยนี่ห้างก็เริ่มเกิดได้ปีที่แล้วนี่หลายกว่านี้เนาะ
เป็นกระซ้ำ
เก็บได้เป็นกะละมังว่าซั่นพี่น้องแต่ละเที่ยวนะ
กะละมัง อันนี้เอาอยู่บ่
เอาโลด พอดีกินปลาไว้มันสิบาน
เอาตัวนี้
บานแล้วบ่แซ่บเฮ็ดเฟืองเลยพี่น้องเอ้ย
มันเกิดคู่มือ
มันเกิดคู่มือใหญ่ไว้เฮ็ดเฟืองนะ มีสองสื่อนะพี่น้องทางลาวเอิ้นเฮ็ดเฟือง ทางไทยเอิ้นเฮ็ดฟาง แบบเราบ่ต้องปลูก เฟืองเน่าแล้วมันก็อากาศร้อนเนาะมันก็เกิดเป็นเฮ็ด
บ่ควายปะนี่
นี่ได้ดอกนี่เด้
มันยังน้อย
เอาโลด
อือ
พอดีได้นะ น่ะบ่ได้น้อยได้ พอดีแกงซะนี่
เนาะ
อืม แกงใส่อัน
บ่ควาย
ผักไอ้นะผักติ๋วปะไปเบิ่งกองใหม่พี่น้อง นี่พี่น้องร้านเช้าอ่ะกองนี่ใหญ่อ้าวพี่น้อง อ้าดอกนี่นะ
ดอกใหญ่ตัวนี้ เลยเนาะ
เป็นเขาเลย ออกเป็นคู่ อาโถ
อืม่
ตุมๆใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย จะมาดอกงามดอกใหญ่แท้อันนี้ อืม ได้แบบนี้เบิดคู่ดอกเนาะ
จีปุ่นเนาะ
อืม ป้าโถ อ้วนๆสปินนี่ดอกเดียวสปินก็พอกินแล้วนี่พี่น้องเอ้ย <laughs>
มันใหญ่
มันใหญ่ ป้าโถ นี่แหละพี่น้องตำกองเพื่องตำหลังบ้านแหละพี่น้องแม่นบ่ได้นี่พี่น้องกองเฟืองนะ แล้วมันก็เกิดพี่น้องเลย
มันให้ก็เกิดเนาะ
ห้าก็เริ่มเกิดเดี๋ยวเราจะไปเก็บอีกกองหนึ่ง นี่ตอนแรกกองใหญ่ๆเลยพี่น้องนะ กองจนอยากถูกอยากเข่งต้นไม้พี่น้อง แต่ว่าฝนตกไปใส่แล้วมันก็หยุบพี่น้องเดี๋ยวเราสิพาพี่น้องเบิ่งกองนี่พี่น้อง อู้ย ดอกงามดอกใหญ่แท้นี่พี่น้อง นี่นะนี่นะนี่กำลังสิบาน
อืม
เออเนาะ
มีไปเฉย
ว่ามีเบิดเลยพี่น้อง
อันเนี้ย
ผู้
หายังหน่อยเนาะ
ผู้แม่นเบิดเลยพี่น้อง โห แม่นเบิดเลยทางนี้นะ ป้าโถ สมงามแท้พี่น้อง
เก็บเนาะ
อุ้ย งามงามงาม เพื่อนเกิดเองอีกแล้ว คักคักคักพี่น้อง งามอีหลี อืม
พอดีกี่ป่นเนาะ
อืม แต่แกงไหน แกงใส่ยังวะแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บบ่วะ
แซ่บ
แซ่บคือกันเนาะ
แกงแตนเฮ็ดเพื่อนก็แซ่บคือกัน
อืม
เอาเอาออกมาหมดเลย
แต่มากินตำแจ่วเห็ดอันนี้นะ เอาเบิดเพิงเลอเลย อ่า
มันติดกันเด้
อืม
สองสามมื้อเกิดไหม
อืม ปาดใส่มันเน่าขึ้นมาอีกเด้พี่น้อง เฮาปาดเสือมันใส่เสือเทศเก่าเฮานี่แหละตัวเฮาเก็บนี่แหละ ปาดลงแล้วมันก็สิ ก็สิเกิดขึ้นมาอีก แต่ว่าขั้นเฮาบ่ใส่บ่อันปาดใส่มันก็เกิดอยู่แล้วพี่น้องเพราะมันเกิดอยู่แล้ว ที่ปาดใส่ก็ให้มันเกิดเพิ่มนะ <laughs> อืมคักอะไร ทางนี้อยากดอกน้อยกว่าทางนั้นเนาะ เป็นบางมันเป็นบางเพื่องมั้งจุดมันงามมันกระดอกใหญ่ หรือว่าเพื่องแต่ละเขาบ่คือกันเนาะ
จาก
เห็นเพื่องแต่ละเขามันบ่คือกัน พอมีสามสี่แนวภูเขาก็ได้ มองได้เพื่องอันเขาใหญ่มันก็ใหญ่บ่ ดอกใหญ่บ่
จาก แม่บ่จักเนาะ
อืมคิดเอาได้นี่
อันนี้เอาไว้ เอาไว้บ่
เอาเลยแล้วมันบานเลย มันอันนั้นแหละ
สูตรมันนะมันหลังเนาะ
อืมมันล่างได้จูนจับมัน
<laughs> อันนี้น้อยน้อยมันหนักสิบาทเลย
อืม เนาะมันเป็นพันธุ์น้อยเนาะก็คือทางนั้นเนาะ ทางนั้นเป็นพันธุ์ใหญ่ เออ
พอดีงาม แกงกินเนาะ
อืม
ดอกละคำ
แกงใส่ผักติ๋ว หอมเห็ดเฟืองนะ เห็ดเฟืองเกิดเองพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นถ้ามีเสื้อมาโห้ยโห้ยลงในแห่งขีบด เต็มบ่เนาะ
ห่วย ลายหันแหละพี่ดาลองเฮ็ดบ่
อ่าจะไปซื้อเสื้อมันมาเนาะ ปีหน้าสปินสิมีโครงการนะพี่น้องสปินสิเห็ดเคาะเห็ดเห็ดห้องเพื่องเลยนะพี่น้อง
แล้วก็
คือบ่พี่น้อง เห็ดห้องไว้แล้วก็มุงหลังคาเนาะ มุงหลังคาแล้วก็
มุงมาเฮ็ดหยังให้ฝนตกลงมาใส่
บ่เฮาก็หดน้ำเอาเด้แบบแบบปูเห็ดนางฟ้าเด้
บ่
แล้วเฮาก็ไปซื้อเสื้อมันมาบาดนี้ เออพี่น้อง เขาทาไว้พี่น้อง <laughs>
<laughs> ขีดไปก่อนว่า
คิดไปแล้วพี่น้องเพราะว่าเพราะว่าขนาดเพื่องเปล่าๆมันยังเกิดนะพี่น้อง ถ้าเอาอันเสื้อใส่แห้งสิบ่ลายบ่เนาะ คิดไปเลยละบาดนี้
<laughs>
เอฟ ซี มีอันวิธีในได้ก็บอกสปินเด้อพี่น้องเด้อ เผื่อสปินสิได้ลองเฮ็ดปีหน้า เถื่อพอได้กินเนาะ ยามแล้งนะ บ่แม่นยามฝนแบบว่าเฮาเฮาเฮ็ดแต่ยามแล้งเลยนะ แบบเฮาเกี่ยวเขาแล้วแล้วเฮาก็
ยามฝนก็กินตัวธรรมชาติบ่
อืม เดี๋ยวเฮาเกี่ยวเขาแล้วแล้วเฮาก็เริ่มเฮ็ดเลยนะพี่น้อง แต่เคยเห็นแต่เขาจะปลูกเห็ดนางฟ้า แต่บ่เคยเห็นเขาจะปลูกเห็ดอัน
โอ้ยอันนี้ก็แม่นเชย
อืมแม่น บ่เคยเห็นเขาจะปลูกเห็ดอันเฟืองจักเถื่อได้พี่น้องเอ้ย อืม ช่วงใช้พันธุ์หน่อยดีทางนี้ซะเองเลย
มันติดกัน
เพราะว่า เพราะว่าบ้านแล้วก็ยังน้อยอยู่พี่น้องนะ ก็บ่น้อยปานใดแต่ว่ามัน
ปลาไว้มื้อแลงนี่บาดเด้
บานแหละ บ้านนั้นบ่แซ่บได้บาน
สำนี้พอดีแซ่บเนาะ
อืม นี่ก็พอกินได้นี่นะ
สีเครื่องกับแป้งน้อยล่ะ
แน่ อืมแต่น่ะก็บานแหละ <laughs>
น้อยเนาะ
แต่ว่าต้นน่ะอวบจงใช้เพื่องคนละชนิดเพื่องคนละอันนั้น จะเพื่องเขายังเนาะมันสิใหญ่เนาะจึงได้เอาเนาะ จะได้หูว่าเพื่อง
เขาสูงบ่
เขาสูงบ่เนาะเขาอันหอมนะ
ตอนนี้ก็ยังบานโอ้ย
นั่นแหละยังอ่ะ
น่ะ
แสดงว่า
หน่อยแห้งอันนี้
แสดงว่าอัน เขาคนละแนวเขาเตี้ยว่าจังอันนี้ อืมพี่น้อง
เบิ่งแล้วบ่
มาอยู่เบิดแล้วบ่มันเพื่องร้ายมันก็เลยบ่เห็นมันต้องให้มันชี้นูนๆขึ้นมา
มันบ่ทันออก
นี่พี่น้อง จนจะขึงกับแปงพี่น้องเฮ้ยจะเป็นงามดอกนี้ได้พี่น้อง ถ้าได้สองดอกเบิดแบบนี้เบิดพี่น้องป๊อโถขากขนาดเลยพี่น้อง สาวปิ่นสองดอกนี่ก็พอพอกินเลยพี่น้องเลย ตำใส่อันเจียน หัวหอม กระเทียม อืมผักอะไรพี่น้อง มืออื่นจะว่าออกลายกว่านี้จังเนาะ
จากคันฝนตกแห้งออกหลาย
อืมนี่นะพี่น้องเอ้ยพอกินเชยพี่น้อง ได้เขินกระแปง ไปละพี่น้องเฮ็ดเพื่องเขาได้พอกินแหละ เดี๋ยวมือได้อันมันออกลายๆอีกสปินสีถ่ายให้ เอฟ ซี บางอีพี่น้อง นี่มันกำลังเริ่มออกสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายดี